ครูมาจากการขายออนไลน์ที่ไม่ได้ชอบขายนะคะเป็นคนที่ถามว่าการขายอายไหม ถ้าพูดถึงในเรื่องของการขายออนไลน์แรกๆก็ถือว่าอายนะคะถือว่าเป็นงานที่ใหม่ถือว่าเป็นอะไรที่อุ้ยฉันเป็นนักธุรกิจนะเพราะว่ามักจะชอบบอกตัวเองเสมอว่าเราคือนักธุรกิจนะคะ แล้วมาให้เราทำนี้ครูจึงพยายามทำยังไงให้คนมองภาพการขายออนไลน์เป็นนักธุรกิจ นี้ครูอยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดใจตัวเองเนาะลองเปิดใจตัวเองดูค่ะอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่เป็นตัวตนอะไรที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้หรอกอะค่ะลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนิดนึงไม่แน่นะคะโอกาสเดียวที่คุณได้รับมันอาจจะทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐีเลยทีเดียวนะคะเพราะอย่างที่ครูบอกอะค่ะ บางครั้งโอกาสที่เราได้มาค่ะ สิ่งที่ครูได้มาเหมือนกันคือโอกาสนะคะออนไลน์เปิดโอกาสให้ครูมันทำให้ครูจากคนที่เป็นหนี้หลายสิบล้านจากคนที่แทบไม่มีเปอร์เซ็นต์รอดกลายเป็นคนสุขภาพดีกลายเป็นคนมีรายได้กลายเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่ง จากการรับโอกาสนั้นจากการที่ไม่ปิดโอกาสว่าฉันทำไม่ได้หรอกครูเป็นคนที่ไม่เก่งโลกโซเชียล โอ้โหกว่าจะรู้อะไรยังไง นะ คือถ้าอะไรชอบแบบพุ่งทะยานถ้าอะไรไม่ชอบต้องศึกษาถี่มากๆแต่สุดท้ายเป็นไงคะครูก็มาอยู่อันดับเบอร์ต้นๆของออนไลน์เพราะอะไรอ่ะ เพราะครูไม่เชื่อค่ะว่าคนอย่างครูทำไม่ได้อ่ะเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อนะคะว่าคุณทำได้แล้วคุณก็ต้องเชื่อด้วยว่าคุณเก่งได้มากกว่านี้คุณทำได้มากกว่านี้ อย่าบอกว่าฉันทำสุดตัวแล้วไม่ค่ะ ถ้าคุณยังสำเร็จได้ไม่มากพอยังไม่มีคำว่าสุดตัวนะคะถ้าวันนี้คุณพอแล้วมีพอแล้วมีพอใช้แล้วไม่มีหนี้แล้ว ชีวิตแบบล้านลาได้แล้วสบายแล้วไม่เป็นไรค่ะทำเท่าเดิมอยู่แบบเดิมแต่ถ้าวันนี้คุณยังมีหนี้คุณยังต้องมีภาระยังต้องส่งลูกเรียนคุณยังต้องใช้จ่ายคุณยังต้องให้คนที่คุณรักคุณยังต้องกินต้องใช้คุณยังต้องใช้ในทุกเดือนค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามที่คุณยังต้องใช้เงินฟังนะคะไม่มีคำว่าทำสุดตัวแล้วนะไม่มีค่ะมันทำมากกว่านี้ได้อีกมันไปได้มากกว่านี้ทุกวันเลยมันเพิ่มองศาได้นะคะเชื่อครูไหมครูมาจากการเพิ่มองศาทีละนิดค่ะ ไม่มีใครสำเร็จในวันนี้พรุ่งนี้การเพิ่มองศาของเราอะค่ะมันอาจจะไปตรงล็อกวันที่30มันอาจจะไปตรงล็อกเดือนใดเดือนหนึ่งหรือมันอาจจะไปตรงล็อกเพราะฉะนั้นค่ะอย่าบอกว่าฉันทำสุดตัวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันสุดแล้วอย่านะคะถ้าวันนี้คุณจะพูดได้ก็ต่อเมื่อ คุณเพียงพอแล้วคุณไม่เอาอีกแล้ว ถ้าหากว่าวันนี้คุณไม่มีหนี้คุณไม่มีภาระความรับผิดชอบคุณมีเงินที่จะจ่ายเพียงพอต่อเดือนทุกเดือนนั่นแหละค่ะเราพูดได้เลยว่า เราพอแค่นี้แล้วเราไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากแล้วเราทำสุดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละค่ะเป็นที่มาของคำว่าเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านถ้าครูยังไม่เปลี่ยนความคิดยังคิดว่าโอ้ยทำไม่ได้หรอกทำไม่เห็นฉันไม่สวยฉันไม่กล้าไลฟ์ฉันไม่กล้าทำวิดีโอฉันไม่กล้าออกมาอย่างนี้หรือหุ้ยวันนี้ฝนตกฉันไม่ไลฟ์หรอกอุ้ยวันนี้แดดออกฉันไม่ไลฟ์หรอกอุ้ยวันนี้ฉันอยู่ข้างนอกฉันไม่ไลฟ์หรอกโอ้ยวันนี้ฉันเซ็งฉันไม่ไลฟ์หรอกโอ้ยวันนี้ นั่นคือ ข้ออ้าง อย่าเพิ่งมีข้ออ้างค่ะให้เราเพียงพอและมากพอ เมื่อนั้นล่ะค่ะข้ออ้างของเรามันจะดูหรูมากเข้าใจนะคะเมื่อไหร่ที่เราโคตรมีเพียงพอเมื่อไหร่ที่เราอิ่มเต็มเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าโอ้โห นะ เราจะพูดอะไรก็ได้อะค่ะแบบข้ออ้างมันจะดูสวยมากนะคะข้ออ้างมันจะดูหรูดูแพงนะคะแต่ถ้าวันนี้ เรายังมีไม่มากพอยังไม่สบายมากพอคนอยู่ข้างเราก็ยังไม่สบายพอพ่อแม่เรายังไม่สุขสบายพอบ้านยังผ่อนรถยังผ่อนทุกอย่างผ่อนหมดจริงกระเบลสรุปว่าทุกสิ้นเดือนเงินไม่พอใช้ถ้าเป็นแบบนั้นข้ออ้างไม่หรูเลยข้ออ้างไม่ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนลองเปลี่ยนความคิดมุมมองดูสักนิดนึงเนาะลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ